ซีเอ็ดสวัสดีค่ะวิวนะคะ วันนี้นะคะวิวก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ หนังสือนะคะ 100 First Animal นะคะ จะได้รับฟรี My First Color เลยค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ราคาเล่มนี้นะคะก็ 150 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ได้รับฟรีเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกอยู่นะคะว่าสีอันนี้เลสสีอะไร สีแดงนะคะ หนังสือที่เข้าร่วมรายการนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 เล่มนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ผักและผลไม้นะคะ แล้วเล่มที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ยานพาหนะนะคะ โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ แถมหนังสือนี้นะคะ ยังสามารถใช้กับปากกาพูดได้ด้วยนะคะ เหมาะตั้งแต่สำหรับเด็กทารกนะคะ 0 ปีขึ้นไปเลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ซีเอ็ดทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ